ขอฝากไปถึงพี่น้องนะครับ ที่ไปแสดงอะไรในต่างประเทศนะ ไปคนเดียวมึงก็คือคนไทย จำไว้เลย ตัวแทนประเทศชาติเลย ยิ่งมึงแสดงในที่สาธารณะเขาไปทำอะไรบ้าๆบอๆอยู่ในที่ไหนก็ตามในต่างประเทศ นั่นคือมีสองทาง หนึ่งคือ อายประเทศชาติกู สองคือทำให้ประเทศชาติดูดี นั่นเขาเรียกว่าใครก็ตามที่มีรสนิยมในระดับสากล รู้จักความงามในระดับสากล จงไปแสดงเถอะ ไม่ว่าศาสตร์ด้านไหนก็ตาม แสดงแล้วทำให้บ้านเมืองเราดูดี ทำให้เขามองคนไทยเป็นคนที่มีรสนิยมดี แต่ถ้าเราไปแสดงอะไรบ้าๆบอๆอยู่ในที่สาธารณะเขา <laughs> แล้วมึงทำถ่อยสถุลลุนชาติ รสนิยมต่ำทราม เขามองเราแล้วบอกไอ้บ้านนอก ไอ้ห่า ไอ้กระจอกชิบหาย ไอ้นี่มันทำอะไรบ้าบอคอแตก มันเป็นใคร โอ้โห ยังไงนะมันก็รู้ว่าเป็นคนไทย ยังไงมันก็รู้ว่าเป็นคนประเทศไหน ดังนั้นจงอย่าหาทำ ถ้าเราไม่เก่งจริง ไม่ดีจริง ไม่เข้าใจความงามในระดับสากลจริงๆ จงอย่าไปทำนะ ไปเที่ยวเถอะ ไปเที่ยว แล้วก็อยู่ในกฎระเบียบของเขา นั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดของการเป็นตัวแทนคนไทย เป็นนักท่องเที่ยวของคนไทยที่มีคุณภาพ แต่ถ้าไปแสดงปั๊บนี่จำไว้เลย มึงจงมองตัวมึงเองซะว่า มึงเป็นคนเก่งจริงไหม ถ้าไม่เก่งนะ จงอย่าทำ อย่าไปทำบ้าบอคอแตก เพื่อเอายอดวิวของตัวเองในประเทศไทย เนี่ย มึงซวย จงอย่าทำ ถ้ามึงไม่เก่งจริง ทำอะไรเล่นๆในประเทศไทย ให้คนไทยด่าก็ยังดีกว่าให้ต่างประเทศด่า จำไว้นะ ฝากหน่อย ไอ้แก่เป็นห่วงบ้านเมือง กูเหนื่อยจริงเลยกับความงี่เง่า ความไม่รู้จักตัวตนของตัวเอง ความไม่รู้จักการรักษาชื่อเสียงของประเทศนะ จำไว้เลย คนคนเดียวก็คือทำลายประเทศได้ คนคนเดียวก็คือทำให้ประเทศเราดูดีนะ ให้คนยกย่องคนในชาติของเราได้เช่นกัน ฝากหน่อยนะ ไอ้ห่าเอ้ย